สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้เฮากะ เป็นวันว่างของเฮาเนาะ ที่วันนี้วันหยุดของเรา เฮาก็เลยมาอันไฮ่มาหน้าไหมคะมาเบิ่งสวนมัน สวนมันบ่หลายดอกอ่าประมาณ สองไร่ มาเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่นะค่ะทุกคน อันนี้คือมันข่อย มันก็จะมีตัวเกิดตัวบ่เกิดเนาะนี่อันนี้กำลังเกิด อันนี้กำลังเกิด หมากับเจ้า อย่ามาหาขวดหล่องมันเด้ ตีทุเดียว ไปแม่ไปแม่ นี่เลย เบิ่งแน่มันข่อย โอ้ย มันก็มีอันเกิดอันบ่เกิดล่ะค่ะเนาะ มันก็จะมีตัวเกิดตัวไม่เกิด นี่อันนี้ก็บ่เกิดสับนี่ อันนี้ก็กำลังแตก เบิ่งนะคะ อันนั้นอยู่ใกล้ๆพูนจะเป็นตาเฮาเนาะ ตาเรามาอัน สามมันบ่เบิ่งซ่ง อันทั้งเทิงน่ะก็จะเป็นของ ของป้าของพี่สาวแม่ ของพี่สาวแม่นี่ประมาณ เอ่อหกไร่หรือหรือแปดไร่นี่แหละค่ะจื่อบ่ได้แต่ว่าของเฮานี่สองไร่เนาะ เนี่ยค่ะตั้งแต่เขตนี้ลงมา ไปหอดพูนเลยเนี่ย สองไร่ อันนั้นของตาอยู่ส่วนข้างล่างนี่ของตา กับประมาณสองไร่ หนึ่งทุกคนมันข่อย ก็มีเกิดแน่บ่เกิดแน่ละค่ะ เนาะจะเสียจังใดล่ะ โอเค ไปเดี๋ยวข่อยจะพาไปเบิ่งอัน เบิ่งหน้าเบิ่งเขาก่อน เขาก็ให้เพิ่นวานค่ะ จ้างเพิ่นหยอดเอาเด้ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าก่อนเด้อ นี่ค่ะทุกคนข่อยกะ นี่เบิ่งเด้อเขา อันนี้เป็นข้าวหวานเด้อค่ะ หวานเอา จ้างก็จะหวานไปพูดไปเป็นแถวอยู่พุ่นละ ก็ขึ้นอยู่แต่ว่าขึ้นบางบาง ขึ้นบางแต่บุญ ไปเบิ่งไห้ทั้งลุมก่อนค่ะ ย่างสำรวจไห้นงไห้นาก่อน จักหน้อยนี่สิได้ให้เขามาตัดหญ้าคะน้าให้ได้นี่ ดูสิได้มาตัดเองบุ ข่อยว่า นี่เลยนะคะ เขาก็กำลังออกคะน้าก็กำลังหกโอ้ตายตาย นี่ค่ะ เนี่ยแล้วเขาไปลงพาเขาเฮ็ดหยังล่ะบัดเทนี่ จักหมาผู้ใดล่ะพี่น้อง มาพาเขาข่อยเบิดเดี๋ยวนี้ ตาเราก็มาเบิ่งหน้ากันก่อน ตั้งแต่ขาเขา แต่ว่าเขาตาน่ะสิงามกว่าเขาเฮาอยู่เดี๋ยวนี้ จะย่างไปเบิ่งไกลๆก่อนเด้อ ว่าตาเรามาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งไกลๆตานะคะ <laughs> เฮาย่างมาหา เฮาย่างมาหาเราเราก็ย่างลงหมดเลยค่ะ ลงย่างลงไปแคมห้วยทุกคน อันนี้คือเขาตาเนาะมันสิเป็นเขตอยู่ เนี่ยค่ะ เขตนี่ ไฮนี่ ไฮนี่ของเฮานี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ไฮนี่ของเฮา อันนี้ก็เป็นของเฮาของเฮาของเฮาแวกลงไปหันละค่ะแวกลงไปหันแวกลงไปหัน ไฮนั่นของเฮานะคะ เป็นไฮนั่นแล้วก็ยาวลงไปผุ่นแล้วก็ยาวไปผุ่นแล้วก็ยาวไปผุ่นนั่นเป็นของเฮา ประมาณ สี่ไร่กว่าบ่สี่ไร่สองงาน ของตากะนี่นะคะแวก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 มานี่แวกมานี่ ลงไปหันยาวลงไปผุ่นสุดผุ่นกะสี่ไร่กว่าคือกัน แต่ของตาน่าจะหลายกว่างานหนึ่งหรือจังใดเนี่ยค่ะ เมืองเนี่ยเขาเราก็งามงามเด้ แนมไกลๆเนี่ย งามอยู่ค่ะ แต่หาก แนมไกลๆอะคือว่ามันบางแต่ว่าตาบอกว่าบ่บางเด้ทุกคน ตาบอกว่าสำนีพอดีบ่บางดอกว่าซั่น แต่เฮาผัดว่าเขามันคืออยากบางซั่นเด้ เบิ่งก่อนค่ะปีนี้รู้สึกว่า ร่างกายเจ้าของบ่ค่อยดีปานใด ของบ่ค่อยดีปานใดก็เลยสิน่าจะ โอ้ยก็เจ้าลืมให้นี่บ่ ให้หน่อยข่อย สงสัยเพิ่นลืมนี่ โอ้ยนี่ยังไงนี่พี่น้องเราลืม คือ ร่างกายเฮาปีนี้มันบ่ค่อยดีปานใดค่ะ บ่ค่อยแข็งแรงคือแต่ก่อน อันก็เลยคิดว่าสิจ้างคนมาตัดหญ้าคันนา ทุกปีนี่เฮาตัดเบิดเลยเด้นี่ ทุกปีนี่คือ เอ่อข่อยกับลุงอ้วนสองคนนี่ ตัดสองคนคนละเครื่องค่ะสองเครื่องอย่างนี้นำก็เลยสองคนอยู่นี่ แต่พอมาตกปีนี้ ความรู้สึกว่าเจ้าของ บ่ค่อยไหวไหมคะร่างกายมันบ่ค่อยอยากคือเก่านะ มันทั้งหอบขึ้นดูอีหยังจังสิ ก็เลยเมื่อยง่าย ก็เลยสิลองเบิ่งถ้าเกิดว่าบ่มีคนมาตัดให้อีหลีก็สิมาตัดเองล่ะค่ะ เนาะ อีหลีถ้าบ่มีคนมาตัดให้ก็สิได้ตัดเองค่ะพี่น้องเอ้ย ถามว่าเฮ็ดได้บ่ก็เฮ็ดได้ล่ะเพียงแต่ว่ามันก็ อาจจะบ่เร็วเหมือนเดิมแต่ก่อนนี่ก็ห่วย สองคน ก็ลุงอ้วนนี่ก็ บ่เบิดมือดอกบ่ฮอดมือดอก ถ้าเฮ็ดอีหลีก็ประมาณครึ่งมือล่ะค่ะก็แล้ว ตรวจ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 สองคน แต่มาเฮ็ดแต่ละเทื่อก็เมื่อยแล้วก็นั่งพัก เมามอยกันไป เบิ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวไปหาจ้างคนก่อน ไปบอกคนก่อน ถ้าเกิดว่ามีคนมาตัดให้ก็โอเค แต่คันบ่มีคนมาตัดให้ <laughs> ก็ถ่าให้งานลูกสาวแล้วก่อนค่ะวันที่สิบ แล้วก็ขายหวย ขายลอตเตอรี่แล้ว ก็น่าสิได้มาตัดเอง โอเคค่ะทุกคน สันเฮากะลากันไปเท่านี้เลยนะคะ ทุกคน กันนี่แหละค่ะ วันว่างของแม่เล็กกะมาหาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เขาป่าเขาดง คือเก่าจักสิเฮ็ดหยังเขาป่าเขาดงแล้วก็หาเลาะขายเลขเท่านั้นตัว โอเคค่ะ บ๊ายบาย ฝากคลิปนี้คลิปของแม่เล็กในเด้อค่ะ บ๊ายบาย